นี่คือทุกคนวันนี้อยู่ในช่องบีสามวันนี้เราก็จะมาเล่นนี่
อหย่างวะเดี๋ยวบอกเกมให้เบบี้เย็นเร็วพอใจยัง
ใช่
อู้ อุ๊ย อุ๊ย แกเป็นเคใช่ไหม แล้วต้องทำไงอ่ะเราต้องไปจากที่นี่เหรอ
ขออนุญาตซูมนะคะทุกคน
<laughs> เออพี่มันมีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้แล้วโอ้โหกล้องใสมากเอากล้องสอง กล้องสั่น
กล้องสั่นโดบิก
แขนพี่มันสั่น
นี่ไหน อ่ะ
แขนพี่มีอยู่นิ่งด้วย
อ้าว
อุ๊ยกาแฟ
อ้าว
ดูไปก่อนนะทุกคน
โอ้โห อยากจะยีราฟคออยากจะยีราฟเลยโอ้โหดูตู้เย็นสิโอ้
ไหน
my god ตอนนี้
เอ้าโอ้ยมึงปิดหาพ่อมึงสิ
พูดอะไร ไอ้หน้าหี
ขออนุญาตใช้คำหยาบนะ
เออ มันจะไม่เบียนเหรอ
ไม่รู้ดิเราขออนุญาตแล้ว
ไป กินแต่ไม่ใช่ไหมฮะ เออเป็นเพราะอาบอีกแล้ว
โอ้โหกล้องมันไม่ชัดเลยอ่ะ ก็ต้องซูมหน่อยนะคะ
อ่ะ โอ้ย
ซูมเข้าไป หลอนอ่ะ
ไป
กล้องมันหลอนจริงๆ
เอาเส้นไหมล่ะ
ทุกคน กรุณาลบเขียนลง
เอาเร็วๆเร็วเจ็บปูที่น้อยพี่อุ้มแล้วเร็ว
เดี๋ยวแก
ก็มานั่งตรงนี้ก็มานั่ง
เป็นผีใช่ไหม
ก็มานั่งตรงนี้สิ
แกผีใช่ไหม